หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจประกันชีวิตควบการลงทุน แต่ การลงทุนเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อน เพราะตัวเลือกการลงทุนมีเยอะ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน แล้วถ้าต้องเลือกลงทุนด้วยตัวเอง จะรู้ได้อย่างไรว่าเงินที่ลงทุนไปจะคุ้มค่าและได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม รู้ไหมครับ ถ้าเป็นลูกค้า AIA ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ เพราะเรามี AIA InvestPro มาช่วย วิเคราะห์ ปรับพอร์ต ติดตามดูแลการลงทุนให้คุณอย่างสม่ำเสมอ ให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ต้องการ โดยมีส่วนประกอบที่ช่วยการลงทุนของคุณง่ายขึ้นถึง 3 ข้อด้วยกัน ข้อ 1 AIA InvestPro มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์การลงทุนกว่าทศวรรษมากกว่า 250 คนใน 18 ประเทศทั่วโลก มาคอยเกาะติดข้อมูลในเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงมองหาโอกาสในการเพิ่มผลตอบแทน และปรับเปลี่ยนสัดส่วนให้เหมาะสมกับสถานการณ์แทนคุณ ข้อที่ 2 AIA InvestPro ให้คุณเข้าถึงการลงทุนในต่างประเทศได้อย่างมั่นใจ เพราะมีพันธมิตรชั้นนำระดับโลก ที่จะมาช่วยคัดเลือกสินทรัพย์คุณภาพ และมาช่วยบริหารการลงทุนให้ AIA โดยเฉพาะ และข้อที่ 3 AIA InvestPro ให้คุณเลือกลงทุนง่ายๆ เพียงกองทุนเดียวจาก AIA Asset Allocation Funds 6 กองทุน และทั้งหมดได้ถูกออกแบบการลงทุนไว้เพื่อรองรับทุกระดับความเสี่ยง แล้วยังสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งในและต่างประเทศ โดย AIA ทำการปรับพอร์ตให้อัตโนมัติ อุ่นใจได้เลยว่าพอร์ตของคุณจะอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม หมดห่วงเรื่องความซับซ้อนและไม่มีเวลา เพราะบริการ AIA InvestPro จะดูแลให้คุณแบบครบวงจร แล้วให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ เลือก Unit Link ทั้งทีต้องมั่นใจกว่า อุ่นใจกว่า ด้วยประกันชีวิตควบการลงทุนจาก AIA Unit Link ที่ได้รับความไว้วางใจอันดับหนึ่งของคนไทย มาพร้อมบริการ AIA InvestPro อัปเกรดการลงทุนของคุณแล้ววันนี้ เริ่มต้นได้แล้วที่ AIA ประกันชีวิตควบการลงทุนเท่านั้น เพียงติดต่อตัวแทน AIA